อาเพศ
อืม
อาเพศนั่งโอ้หมาบักอันนี้ยังเรียกเขากล้องเว้ย
ได้ ลูกสมุนดีครับนี่
แม่น
เฝ้าบ่ยอมติด
ข้อยสิพยายามให้มันเลื่อน
เฝ้าบ่ยอมห่าง
คุณไล่เต็มจอ ถ้าไม่มีอันนี้ความคิดเห็น ความคิดเห็นมีหาหกอยู่แต่ว่าเขาไป อันนี้ก็เห็นเบิดจั่งสิกินข้าวมันก็สิเป็นการที่ว่ามันร่วมยาก ข่อยอยู่ทางใดบ่ข่อยมันถ่ายรูปบ่งามคือหมู่ข่อยก็เลยบ่อยากเข้ากล้อง ได้หลายอยู่บ่
ทิมมือทิม
เขาต้องให้เว้าน้อยๆเว้าพอดีพองาม
นั่นนะ โอ้ อันนี้มันแก่มันก็ทิมเบิ้นนะ
มันเกลือมันว่าอีนั่นมันบ่ขึ้นบ่อีนี่แหม
แต่พ่อ2 โล
เออนี่บักอันนี้ ลาตั้มน้อยตั้ม
ตั้งแล้ว
โอ้แซ่บ
สร้างนั่นแล้วมันหั้งเกิดบ่ทันได้กดหนี
แต่มันมาทันได้เมียไทยอยู่มัน
เดี๋ยวนี้เบิ่งหยังรู้จักบ่เบิ่งบักนกอัน
อืมใช่
บักนกกับอีอันยูกิหมอลำลูกนางวิหกเสียง
โอ้ ได้ลูกน้องดีครับนี่เพิ่นนี่
เออ
วิหกนี่
ลูกน้ององครักษ์ครับ
อืม
ได้สมุนดีเลย
อีผัวกับเมียอีหยังกับมันติดหญิงอะกับมันโหมันขึ้นอยู่ในเฟซอยู่
ได้สมุนดี
เออล่ะแม่ถามแน่ว่าอั่น คดีพลิกอีกแล้วบักลุงพลนี่ เออแม่มึงกูตาย
มาตัวนี้มัน
พลิกอีหยังดอกผัวกับเมียเด้
อืม
มันหักเบิกวิบูลย์
ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้